ยี่สิบเก้า สิงหาวันอาทิตย์นี้เลือกตั้งสกและสขครับ มีคำถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะมีกระแสถึงระดับชาติไหมจะมีผลต่อการเลือกตั้งใหญ่คราวหน้าหรือเปล่า เพราะว่าคู่กรณีก็ยังเป็นพรรคใหญ่อยู่คือประชาธิปัตย์เพื่อไทย และคราวนี้ก็มีพรรคการเมืองใหม่เข้ามาแซงเข้ามาเป็นจะเรียกว่าแทรกเป็นยาดำด้วยก็ได้ ถามคุณแขกสาริกาซึ่งติดตามเรื่องนี้ว่ามันเป็นกระแสมากน้อยแค่ไหน
ถ้าถ้ามองปัญหาว่ามันจะมีผลต่อระดับชาติมากน้อยแค่ไหนว่ามันมีแต่แค่ระดับหนึ่งครับไม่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 มากพอเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องของท้องถิ่น
ครับ อืม ครับ อืม
เรื่องของอ่าการเมืองระดับกรุงเทพมหานครอยู่
ครับ
ซึ่งซึ่งคนก็จะถ้าถ้าถ้าตรวจสอบย้อนหลังก็เป็นแบบนี้แหละ
เป็นอย่างนี้มาตลอดทุกครั้ง
แต่ว่า คนคนก็จะมองคือคนกรุงเทพก็จะเป็น
อืม
ผมผมเห็นว่าพฤติกรรมกรุงเทพเนี่ยจะจะแยกออกว่า
อืม
เลือกตั้งระดับชาติจะเลือกแบบไหน
ครับ
อ่าแล้วเลือกตั้งสท้องถิ่นจะเลือกแบบไหน
อืม คือถ้าระดับชาติเนี่ยมันจะมีเรื่องกระแส มันจะมีเรื่องของนโยบายพรรค
อ่าอ่าใช่ใช่ครับใช่
จะมีเรื่องว่าอยากใครให้ใครเป็นนายก อยากให้ใครเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันจะมี
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเลือกตั้งสกสขประเด็นเหล่านี้มันไม่มี เช่นนโยบายพรรคมันก็ไม่ได้ชัดเจนแตกต่างอะไรกันมากมาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
และมันก็ไม่ถึงขั้นเลือกว่าเออใครจะมาเป็นผู้ว่ากทมหรือเปล่าหรือว่ามันใช่ไหมฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นกระแสอย่างนั้น
อ่าใช่ไม่ไม่เกี่ยวเลยอ่า ครับ
แต่ก็ยังมีการแข่งขันระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ยังมีอยู่
ในประเด็นนั้นเนี่ยมันทำให้การหาเสียงมีความคึกคักหรือว่ามีการปะทะเผชิญหน้ากันไหม
ก็ยังมีฮะมีมีแต่ว่าก็จะไม่ไม่ดุเดือดเท่ากับตอนเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาที่เอ่อที่เขตหก
อืม ก็ ครับเลือกตั้งซ่อมที่คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ประชาธิปัตย์และคุณก่อแก้วพิทูลทองของเพื่อไทย
นะ ครับ ครับ อันนั้นดูเดือดดูเดือดกว่า
อืม อันนั้นเพราะว่ามันเพิ่งมีกระแสเรื่องสีเหลืองสีแดง
ใช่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 ครับ
อืม อืม
แต่ครั้งนี้มันก็จะเป็นเรื่องของอ่าอย่างที่บอกเรื่องตัวบุคคลเรื่องของท้องถิ่น
ครับ อืม กระแสสีไม่มีแดงเหลือง
เอ่อไม่
ทั้งทั้งที่ว่าพรรคการเมืองใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยในนามสีเหลือง และเพื่อไทยก็ต้องบอกว่ามีสีแดงอยู่
เอ่อแต่เท่าที่ประเมินจากการหาเสียงก็ไม่ค่อยเอาประเด็นนี้มาหาเสียงกัน
ทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเน้นเรื่องนโยบายว่าถ้าผมเป็นเขตเนี้ยผมจะดูแลอะไรเขตนี้
ครับ
มากกว่านโยบาย
อืม อืม
นโยบายเฉพาะของท้องถิ่นมากกว่า
ถ้าเรามองเป็นประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นเนี่ยมันก็สำคัญนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปใช้สิทธิ์จะไม่รู้ว่าสกทำอะไรสขทำอะไรแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ว่ามันก็มีผลถ้าออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนชนะ ผมเชื่อว่าการเมืองระดับชาติก็จะเอาไปอ้างอิงไหม
แน่นอนทุกครั้งครับมีทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง
เห็นไหมนี่กระแสอยู่กับเรา
ใช่ครับก็ยกตัวอย่างเนี่ยคุณซึ่งยกตัวอย่างเนี่ย
ครับ
เมื่อเลือกตั้งสสตอนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนี่ย พรรคไทยรักไทยกวาดหมดทั้งประเทศเลยแล้วกทมด้วย
ใช่ ใช่
แต่ถัดมาอีกปีสี่เก้าเนี่ย
อืม
กลายเป็นประชาธิปัตย์ เอ่อเลือกสก
ครับ
สกสี่เก้า
ครับ
ไปบัตรชนะได้สามสิบกว่าเสียง
อืม อืม
ไทยไทยไทยตอนนั้นได้แค่ยี่สิบกว่าเสียงไปบัตรก็บอกนี่ไงกระแสตกแล้ว
ครับ นะ
อะไรเงี้ยอ่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ไม่มีใครยืนยันว่าอ่ามันเกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าพอผลเลือกตั้ง ใหญ่ระดับชาติมาก็ไม่ได้สะท้อนถึงผลการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเท่าไหร่อืม
เออไม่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  มันมันเป็นเรื่องของ
อืม
เอ่ออย่างที่บอกว่าคนคนคนมันเลือกได้ว่าจะจะเลือกอะไรแล้วก็จำนวน
ครับ ครับ
เอ่อคนใช้สิทธิ์มันก็อย่างนี้แหละฮะถ้า ถ้าระดับใหญ่อ่ะกรุงเทพมันก็จะประมาณสี่สิบห้าสิบใช่ไหมสส
อืม ครับครับ
อ่าถ้าสกสขก็จะหลับสามสิบ
อืม
สี่สิบอะไรเงี้ยประมาณนี้ไม่คนก็จะใช้สิทธิ์ไม่เยอะ
อืม แต่พรรคการเมืองใหม่ สามารถเบียดเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนเท่าที่ดูและเขาถือว่านี่เป็นครั้งแรกนะทดสอบสนาม
ใช่ครับ ใช่
แรกเลยนะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นเขากลัวไหมว่ามันไม่เกิดเลยหรือเขาคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำให้เขาสามารถ ระเบิดเปรี้ยงปร้างเกิดขึ้นได้ทันที
เอ่อผมว่าเขาก็หวังอยู่นะครับเท่าที่ดูแต่อาจจะไม่คิดถึงเปรี้ยงปร้างอ่ะแต่หวังว่าน่าจะถ้าดูจากฐาน
อืม
เป็นเอ่อพันธมิตรของสมัยที่ชุมนุมอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนเมืองเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็น่าจะมีฐาน
อืม
อยู่พอสมควรเขาก็หวังอยู่ลึกๆแต่อาจแต่อาจจะไม่หวังถึงขนาดเปรี้ยงปร้าง
ครับ อืมแล้วก็หาเสียงแปลกแยกแตกต่างไปจากประชาธิปัตย์เพื่อไทยยังไง
เอ่อไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ครับก็ยัง
อ้าวเหรอครับอืม
ก็ยังใช้นโยบาย ของ เฉพาะนโยบายแบบอ่าท้องที่เฉพาะกรุงเทพอะ
อืม
เรื่องเปลี่ยนแปลงกทมอะไรว่าไปก็
อืม
ก็ยังไม่ใช่ระดับนโยบายระดับชาติ
อืม
ก็ ผมว่าเขาก็แต่เขาก็จะเหนื่อยอยู่เพราะว่า
ครับ
ไอ้ไอ้สกสขเนี่ยมันปัญหาใหญ่มันต้องมีฐาน
ใช่
นี่คือปัญหา
อืม อืมแต่ว่าการเมืองใหม่ยังไม่เคยมีฐานมาก่อนเลย
ไม่ใช่นะตอนนี้ก็เลยก็ตอนนี้พอโค้งสุดท้ายก็ต้องพยายามให้ข่าวฝากความหวังกับบ้านมีรั้ว
<laughs> บ้านมีรั้วเพราะว่าบ้านมีรั้วนี่คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
เจ้าพวก ครับผู้พลังเงียบทั้งหลายให้ออกมาใช้สิทธิ์
อืม อืม
ก็ต้องหวังตรงนั้น
อืม
คือถ้าใครถ้าคนถ้าคนไม่มีฐานเนี่ยก็จะต้องหวังตรงนั้น
อืม อืมอืม
ไอ้ตรงนี้ก็ ซึ่งถ้ามองอันนี้ก็ตรงคือถ้าจะจะจะบ้านมีรั้วออกมาจริงๆมันต้องมีแรงกระตุ้น
ใช่
อ่า
อาจจะไม่ใช้สิทธิ์โดยปกติบ้านมีรั้วใช่ไหม
ใช่ ก็จะคล้ายๆพลตรีจำลองลงผู้ว่า
อืม
สมัยแรกๆตอนแรกจำได้คุณใจต้องมีกระแสแบบนั้นอ่ะ
ครับ ครับ อืม
จึงจะจึงจะดึงคน
อืม
บ้านมีรั้วออกมา
แต่คราวนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
คือความขัดแย้งตั้งแต่ตอนเมษาพฤษภาเนี่ยมันก็ไม่ได้มาถึง กระตุ้นให้เกิด
มาไม่
การเลือกข้างในการเลือกตั้งสกสขครั้งนี้
ไม่ไม่ไม่
อืมอืม
กับกับผมว่ามันถ้าดูจากโพลหลายสำนักเนี่ยบอกว่า ไอ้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 ปรากฏการณ์ที่คนอยู่ตรงกลางเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นปรากฏการณ์ของการเบื่อความขัดแย้งมากกว่า
อืม อืมอืม
เบื่อความขัดแย้งมากกว่า
ใช่ใช่เบื่อว่าทั้งสองฝ่ายนะ
อ่า
ที่ไปสุดขั้ว
อะไรต่างๆ
ฉะนั้นก็อยู่กลางๆก็จะเบื่อไอ้เบื่อนี่มันจะมาสะท้อนออกมาคนใช้สิทธิ์ต่ำไหม
ต่ำแน่นอนครับผมผมเชื่อว่าต่ำ
อืม
รอบนี้
อืมแต่ว่ากกตก็บอกนะว่าคราวนี้อาจจะสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะเขาเชื่อว่า ความตื่นตัวสูงกว่าแต่ก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจ
มันผมผมผมดูเลือกตั้ง จะมีครั้งที่แล้วเนี่ยที่เยอะเมื่อสี่เก้าที่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นถือว่าเยอะแล้วนะ
ไม่ถึงห้าสิบนะนี่ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ถึง เยอะแล้วเยอะแล้ว
อืม อืมแล้วมันมีปัจจัยฝนด้วยนะช่วงนี้
เพราะว่า หลายเรื่องหลายเรื่อง
<laughs> ช่วงนี้เนี่ย
ก็ ก็ดูดูจากเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาเขตหกก็ยังไม่เยอะนะครับทั้งที่มันน่าจะเยอะกว่า
ครับ อืม อืมอืม อืมอืมอืม
นี่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
และบุคลิกอย่างเช่นหัวหน้าพรรคใหญ่ของสองพรรคก็ไม่มี
ไม่ได้ใคร
ไม่ได้ออกมา
ไม่ได้ออกหาเสียงกันเลย
อืมเออถ้าคุณอภิสิทธิ์มาช่วยประชาธิปัตย์หรือว่าคุณเฉลิมหรือว่าคุณ จิ๋วบิ๊กจิ๋วออกมาช่วยพรรคเพื่อไทย
ไม่มีไม่มี
หรือว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลมาพูดแทนพรรคการเมืองใหม่นี่มันก็จะมีสีสันมากแต่ว่าไม่มีเลยทุกคนหลบหมด
ใช่ครับ เอ่อก็จะเป็นเรื่องของสส
อืม
ในในพื้นที่ก็ไปช่วยกันมากกว่าหรืออย่างสุขุมพันธ์ก็ไปช่วยไปช่วยบ้างไปเดินอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ก็ยังไม่ไม่คึกคักอ่ะผมผมดูบรรยากาศนะ
อืม อืม
ถ้าเทียบกับเลือกตั้งเขตหกที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าคนละเรื่องเลยครับแต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามครับวันอาทิตย์ที่
เออ
ยี่สิบเก้า สิงหานี้เลือกตั้งสกสข ถึงแม้ว่าดูไปแล้วจะไม่มีสีสันอย่างที่เราคาดหวังแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นการตัดสินอีกครั้งหนึ่งและทุกฝ่ายก็จะอ้างผลการเลือกตั้งที่ออกมาว่าเห็นไหมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันครับติดตามครับ
ใช่ครับใช่